คืนที่พระสนมจินสิ้นพระชนข้าน้อยเข้าเวรอยู่ที่ประตูอิงหยาง หลังเกิดเรื่องซ่งซีเหวินองครักษ์จิ้นอ๋องยังไม่ถูกศาลต้าหลีจับเข้าคุกก็ถูกฮองเฮา จับไปที่กองราชทัณฑ์ ทั้งยังสั่งให้ข้าน้อย แอบส่งศพออกจากวัง
รู้ได้อย่างไรว่าเป็นฮองเฮา ฮองเฮาจะเรียกองครักษ์อย่างเจ้ามาพบได้อย่างไร
วันสีพระบุญธรรมของข้าน้อยเป็นคนส่งข่าวมาให้เขาทำงานให้แค่ฮองเฮา จนได้รับความไว้วางใจ
ตอนนั้นเจ้าส่งศพไปไว้ที่ใด
ศพซ่อนอยู่ในช่องลับใต้รถขนมูล แล้วฉวยโอกาสตอนฟ้ามืดส่งไปนอกเมือง ฝังศพอยู่ที่ภูเขาชีอู
เหลวไหล ศพนั่นอยู่ที่สวนหลังเรือนในจวนจิ้นอ๋อง
บอกความจริงมา
เออคือ ข้าน้อยไม่ได้พูดเหลวไหลข้าน้อยนำศพของซ่งซีเหวินไปฝังไว้ในภูเขาข้าน้อยไม่รู้ว่าศพนั่นเหตุใดถึงไม่อยู่ที่จวนจิ้นอ๋องได้
แล้วเจ้าแน่ใจได้อย่างไรว่าผู้ตายจะต้องเป็นซ่งซีเหวิน
ซ่งซีเหวินเข้าวังกับจิ้นอ๋องบ่อยๆตอนข้าน้อยเข้าเวรเคยพบเขา
เจ้าเห็นศพของซ่งซีเหวินกับตาไหมรูปร่างหน้าตาอย่างไร
เออ ข้าน้อย ก็เพิ่งรู้ตอนที่เตรียมจะฝังเขา ศพของเขาค่อนข้างแข็ง มีรอยเลือดจากการทรมาน โอ้ หน้าไม่มีรอยแผล จึงจำได้ว่าเป็นซ่งซีเหวิน
ไปเฟิง พาไปยืนยันที่ฝังศพ
ขอรับ
ไปเฟิง หากที่ที่หวังฮั่นพูดถึงมีเมล็ดหญ้านี้งั้นก็คือที่ซ่อนตัว
ขอรับ ไป
หวังฮั่นไม่น่าจะโกหก นี่คือสิ่งที่ข้าพบจากศพตอนชันสูตรครั้งแรกเรียกเมล็ดอูฟ่านมีสรรพคุณทำให้สงบแก้ไอขึ้นในป่าดงดิบบนเขาลึกๆไม่มีทางเจอที่สวนหลังเรือนจวนจิ้นอ๋อง ตอนนั้นข้าก็สงสัยว่าศพเคยถูกแตะต้องแต่หลี่มู่อินอยู่ด้วยข้าเลยไม่พูด
ไม่พูดก็ดีแล้ว ข้าสงสัยว่าคดีเสด็จพี่จิ้นเกี่ยวข้องกับฮองเฮา หากการตายของซ่งซีเหวินเป็นฝีมือฮองเฮาจริง เสด็จพี่จิ้นยังมีโอกาสพลิกคดีได้ เกรงว่าตอนนั้น ตำแหน่งรัชทายาทต้องสั่นคลอนแน่ หากหลี่มู่อวินไม่มาขัดขวาง จงหยงโหคงไม่ปล่อยเจ้า
ขอเพียงเราอยู่ด้วยกันอุปสรรคร้ายเพียงใดก็ไม่กลัว จดนะ ผู้ตายคังป๋อเหวินมีโคลนที่ปากและจมูก หลังศีรษะไม่มีแผล หน้าผากมีรอยถลอก คงกระแทกผนังบ่อตอนที่ตกบ่อน้ำ
จดนะ ใต้รองเท้าผู้ตาย มีตะไคร่น้ำและโคลน ตะไคร่น้ำข้างบ่อ กลับมีเพียงรอยเหยียบไม่มีรอยลื่นล้ม แสดงว่าผู้ตาย ไม่ได้บังเอิญตกบ่อน้ำ
ทาน้ำส้มสายชูบนศพ ทาตรงไหล่และข้อมือให้มากๆหากถูกบังคับให้กระโดดลงบ่อ ตรงนี้น่าจะมีรอยลากหรือรอยการผูกมัด กระดูกไม่เสียหายเลยมีแผลแค่ไม่กี่ที่ ข้าต้องผ่าช่องท้องเพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริง
หยุดนะ นั่นผู้ต้องสงสัยคดีทรงซีเหวินข้าไม่อนุญาตกล้าตรวจสอบได้ยังไง
คังป๋อเหวินเป็นขันทีในวังไทเฮาให้ข้ากับท่านหญิงหยงฉือช่วยกองราชทัณฑ์ตรวจสอบหากเฉิงอ๋องมีข้อโต้แย้งจะให้ไทเฮายกเลิกคำสั่งก็ได้
นี่เจ้า
ท่านอ๋อง ทักษะชันสูตรท่านหญิงหยงฉือไม่มีใครเทียบคิดว่า มีท่านหญิงคอยช่วยคดีนี้จะต้องกระจ่างแน่
ปอดผู้ตายมีน้ำขัง เหมือนยังมีชีวิตก่อนตกน้ำตายเพราะจมน้ำจริงๆ
จากผลลัพธ์ในตอนนี้ ข้าคิดว่าเขากระโดดบ่อน้ำฆ่าตัวตายจริงๆในวังหลังแห่งนี้คนที่ทำให้ว่านสีปิดปากได้และคังป๋อเหวินฆ่าตัวตาย ต้องเป็นคนตำหนักเฟิ่งอีแล้ว
อำนาจฮ่องเต้น่าหลงไหล ยิ่งกว่านั้น ยิ่งเป็นแม่ที่รักลูกยิ่งปกป้องลูก
บัญชาสวรรค์รับใช้เบื้องบนขอแต่งตั้งรุ่ยอ๋องเยียนฉือให้สืบทอดตำแหน่งรุ่ยอ๋องรุ่ยอ๋องเยียนฉือเคารพเคร่งครัดบูชาฟ้าดินปฏิบัติตามหลักแห่งฟ้าดินมีคุณธรรมส่งเสริมบ้านเมืองวันนี้เยียนฉือเป็นรุ่ยอ๋องใช้ตราประทับของอ๋องเพื่อสืบทอดพระมหากรุณาธิคุณฮ่องเต้จบราชองค์การ
รุ่ยอ๋องเยียนฉือ ขอพระทัยฝ่าบาท
รุ่ยอ๋องการสืบทอดบรรดาศักดิ์และการสมรสเป็นมงคล ขออวยพรให้พระองค์กับท่านหญิงยงฉือมีบุตรเร็ววันอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า
พี่เจ็ด พี่เจ็ด ข้าได้บรรดาศักดิ์แล้วข้าเป็นอี้อ๋องแล้ว ฝ่าบาทคงไม่ล้อข้าเล่นหรอกนะ
ฝ่าบาททรงตรัสแล้ว คิดว่าพูดจาเหลวไหลเหมือนเจ้าเลย
ใช่ใช่ใช่ ต่อให้ล้อข้าเล่นทุกคนก็ต้องเชื่อฟัง
กระหม่อมขอแสดงความยินดีฝ่าบาททรงมีความคาดหวังต่ออี้อ๋องส่งไปฝึกที่กรมข้าราชการอี้อ๋องพยายามเข้านะกระหม่อมทูลลา
เอ๊ะ เอ๊ะ หา ต้องไปรับตำแหน่งที่กรมอีกเหรอ นิสัยอย่างข้าจะนั่งนิ่งได้อย่างไร จะทรมานข้าให้ตายเลยอย่างนั้นหรือไง
爱酿成秘密，
หนึ่งคำนับฟ้าดิน
藏心底。若你解开谜底，和你一起走完这旅行。
สอง บิดามารดา
把爱酿成秘密，藏心底，收集擦肩的光阴。
คำนับกันและกัน
当我老去，再慢慢回忆。把爱酿成秘密，藏心底。若你解开谜底。
有你的笑脸，温暖雪的夜，柔软了光线，拨动我心弦。有你的季节，微风拂落叶，扰乱了湖面，落在心
ท่านทำเองงั้นเหรอ
面。
ใช่ ข้าทำให้เจ้าเองกับมือ
一人穿过风雨多少年，此爱不曾遇见。直到你来我的世界，写下了姻缘。你送给我的晴天，让未来有画面。当我贴近你，才发现此爱已绵绵。有你的笑脸，温暖雪的夜，柔软了光线，拨动我
มา
ดวงใจเชื่อมถึงกัน
心弦。有
สัมพันธ์รักลึกซึ้ง
你的季节，
นั่งหรือเดินต่างผูกมัด
微风拂落叶，
ผูกใจไว้นิจนิรันดร์
扰乱了湖面，在心里面。一人穿过风雨多少年，慈爱不曾遇见。直到你来我的世界，写下了姻缘。
ลำบากเจ้าแล้ว
สิ่งที่ข้าต้องการ
给我的情。
คือการมีครอบครัวกับท่าน ตอนนี้ข้าสมปรารถนาแล้ว เรื่องอื่นล้วนไม่สำคัญ
当我贴近你，才发现慈爱已绵绵。当我贴近你，才发现慈爱已绵绵。
ท่านอ๋องพวกเขามาแล้ว
คู่รักใหม่ขอให้หวานชื่นรบกวนท่านแล้วจนปัญญาจริงๆ เจ้าเจ็ดเจ้าคงไม่โทษข้านะ
พี่สามพูดเล่นแล้ว
ดวงตาพี่สามดีขึ้นหรือยัง
ต้องขอบคุณที่เจ้าช่วยดวงตาดีขึ้นแล้ว เพียงแต่จะมองเห็นชัดเฉพาะในที่แสงสลัว
เหตุใดให้นำกระเป๋าชันสูตรศพมาหากเกี่ยวกับคดีแจ้งทางการก่อนดีกว่า
เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวในจวนสิ้นอ๋องหลายปีก่อนก่อนจะสืบหาความจริงยงฉือกับเจ้าเจ็ดช่วยเก็บเป็นความลับด้วย
แน่นอนอยู่แล้ว
เสด็จแม่ ลูกพาน้องเจ็ดน้องสะใภ้มาเยี่ยมท่านแล้ว
นี่คือ ศพอดีตพระชายาสิ้นอ๋องเหรอ
หลายปีมานี้ ข้าสุดความสามารถเพื่อรักษาศพเสด็จแม่ แต่ทำได้เพียงเท่านี้
พี่สามอยากให้ข้าชันสูตรศพพระชายาเหรอ เหตุใด
เพราะข้าอยากรู้ว่า เสด็จแม่ข้าตายเพราะเหตุใดยงฉือโปรดช่วยด้วย
พี่สามไม่ต้องทำเช่นนี้ยงฉือจะพยายามเต็มที่เพียงแต่ หาสาเหตุการตายยากที่ศพจะไม่เสียหาย พี่สามหลบไปก่อนดีกว่า
ไม่เป็นไร คนจากไปแล้ว ท้ายสุดสังขารกลายเป็นธุลีความจริง เป็นสิ่งเดียวที่ปลอบประโลมข้า วิญญาณเสด็จแม่ จะต้องรู้ใจข้าแน่ อีกอย่าง เกรงว่าเจ้ายังไม่รู้ ก่อนเสด็จแม่ออกเรือนเป็นศิษย์ราชาโอสถเรียนทักษะปรุงยาเป็นเวลาหนึ่งปีเป็นศิษย์กึ่งหนึ่งของราชาโอสถย่อมไม่ถือสาเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและไม่ถือสาชีวิตหลังความตาย
หยงฉือจึงเป็นศิษย์ร่วมสำนักพระชายาหยงฉือเป็นเกียรติอย่างยิ่งจะพยายามสุดความสามารถหาความจริงสาเหตุการตายพระชายาให้ได้
ขอบคุณน้องสะใภ้
กะโหลกสมบูรณ์ กล้ามเนื้อไม่ชัด เล็กแต่เบาบาง เชิงกรานกว้างและสั้น ผนังกระดูกเชิงกรานบาง ผนังเรียบตรงและตื้น โพรงเชิงกรานสั้นและกว้างเป็นรูปทรงกระบอก ศพเก็บไว้อย่างสมบูรณ์ มีร่องรอยคลอดชัดเจน ที่สาม ตอนนางสิ้นพระชนยังคงเป็นสาวแรกรุ่น ในเมื่อท่านสงสัยสาเหตุการตาย งั้นก่อนนางสิ้นพระชนผิดปกติไหม สีกระดูกตรงนี้ ดูหม่นหมองเกินไปจริงๆ
ใช้เลือดข้า
ไม่ เลือดข้าดีกว่า
นางสิ้นลมเพราะถูกพิษจริงๆ
ข้อสงสัยที่คาใจหลายปี ในที่สุดก็คลี่คลาย ขอบคุณน้องสะใภ้
เยียนฉือ การคลอดบุตรเหมือนผ่านประตูนรก ถึงไม่ใช้ยาพิษก็ยังมีอีกหลายวิธีที่ใช้ในการฆ่าคน เสด็จแม่จากไปนานแล้ว มาเปิดโลงชันสูตรตอนนี้ ข้าก็ยากที่จะสืบได้ หากเป็นอย่างที่พี่สามพูด ก็ลองสืบอดีตพระชายาสิ้นอ๋องก่อน เพื่อไม่ให้วิญญาณเสด็จแม่ไม่สงบ
ตอนนั้นอดีตพระชายาสิ้นอ๋องเข้าวังไปส่งยาส่งให้ใครรู้ไหม ฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน ตอนนั้นฝ่าบาทบาดเจ็บกลับมาหากอดีตพระชายาสิ้นอ๋องไม่ส่งยาเขาก็อาจจะไม่รอดแล้ว
หมายความว่า คนวางยาพิษเสด็จแม่ไม่เพียงอาจเป็นฮองเฮา แต่อาจเป็นฝ่าบาทด้วย
เรื่องนี้ข้าก็ไม่เข้าใจ ตามหลักแล้วพระชายาสิ้นอ๋องช่วยฝ่าบาทเอาไว้ ฝ่าบาทกับฮองเฮามีเหตุผลอะไรไปฆ่านาง อาจเป็นเพราะอดีตสิ้นอ๋องมีสหายมากมายในวัง ฝ่าบาทเพิ่งหายบาดเจ็บจึงคิดรักษาอำนาจ ก็ไม่ถูก แล้วเหตุใดทำกับอดีตพระชายา ช่างเถอะ เบาะแสน้อยไปไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
ปัญหามากมาย ล้วนเกี่ยวข้องกับในวัง สืบตามคดีของท่านพี่จิ้นไปก่อนดีกว่า วันนี้ องค์ชายสวยพูดถึงการตายของสนมจินกับข้า ข้าเห็นสีหน้าเขาแตกต่างจากเมื่อก่อนมาก เหมือนจะนึกอะไรบางอย่างออก แต่ก็ไม่กล้าพูด งั้นช่วงนี้ข้าอยากเข้าวังไปอยู่กับไทเฮาและองค์ชายสุย หลังจากเกิดเรื่องพวกนี้ พวกเขารู้สึกแย่ที่สุด
ยังมีอีกเรื่อง เจียงเหออิงที่ลอบฆ่าเสด็จพ่อเป็นคนของเยี่ยนฉี หลายปีมานี้เยี่ยนฉีส่งเงินเลี้ยงดูหน่วยกล้าตายให้เขาตอนนั้นฝ่าบาท อนุญาตให้เขากลับเฉียนโจเป็นแม่ทัพใหญ่คาดว่าเยียนฉีเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง
ช่างโหดเหี้ยมจริงๆเลย ต่อให้ไม่เห็นแก่มิตรภาพพี่น้องของท่าน แต่รุ่ยอ๋องก็เป็นอาเขานะ
บัลลังก์ไม่มีพ่อลูก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงอาหลาน แต่ว่า เป็นเฉิงอ๋องที่ตัดสินใจเอาเองหรือพระประสงค์ฝ่าบาทก็ไม่รู้ได้ หากเป็นพระประสงค์ฝ่าบาทเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้
ต้องคิดหาวิธี ทำให้เยียนฉีไม่เชื่อใจฝ่าบาท
เรื่องนี้วางใจ ข้ามีแผนแล้ว เขาได้ชิงรัชทายาทเป็นช่วงที่ทะเยอทะยาน ต้องใช้คำให้การของหวังฮั่นเพื่อปลดฮองเฮาถอนโคนองค์รัชทายาทเพียงเขากล้าลงมือก็เป็นช่วงที่ข้าจัดการได้
องค์ชายรองมันทมไม่หลับพระชายาจึงไม่อนุญาตให้พวกบ่าวปรนนิบัติตอนกลางคืนเมื่อเออเมื่อเมื่อคืนพวกบ่าวจึงหลับลึกไปหน่อยไม่มีคนเฝ้าในเรือนจนกระทั่งได้กลิ่นควันพวกบ่าวจึงรีบมาดับไฟตอนนั้นองค์ชายรองก็หายไปแล้ว
ราชองครักษ์ที่เข้าเวรล่ะ
ทูลรุ่ยอ๋องที่นี่มีเพียงพวกบ่าวเฝ้าไม่ได้ส่งองครักษ์มาเฝ้า
เข้าใจแล้ว ออกไปเถอะ
พะยะค่ะ
มีอะไรไม่เหมาะเหรอ
ตามกฎแล้ว เรือนที่กักตัวองค์ชายรอง ควรมีราชองครักษ์สามกะผลัดกันเฝ้ายาม แต่ที่นี่ไม่มีแม้แต่กองเดียว ผิดปกติมาก
กองนี้ขึ้นตรงต่อฝ่าบาท บางทีฝ่าบาทมีพระประสงค์ไว้ชีวิตองค์ชายรอง
หากมีพระประสงค์เช่นนี้ ก็ต้องปลดเยียนเชอร์เป็นสามัญชนตัดสินให้ในประเทศ เหตุใดต้องกักบริเวณ ไม่ยอมปล่อยเขาแต่ก็ไม่ป้องกันฝ่าบาททำเช่นนี้ เหมือนสร้างปล่อยเพื่อจับมากกว่า
นี่น่าจะเป็นจุดต้นเพลิง รอบๆนี้ไม่มีโต๊ะ เชิงเทียนจึงไม่ได้วางไว้ตั้งแต่แรก แต่หลังจากถูกคนหยิบมาเผาม่านแล้วก็โยนทิ้งไป
ห้องขันทีอยู่เรือนนอกเพียงชั่วครู่ก็มาถึงแล้ว ก่อนไฟไหม้องค์ชายรองน่าจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว
งั้นหากคนวางเพลิงเป็นพระชายารองล่ะ
นางฉินรีบออกมาตอบเดี๋ยวนี้ มิเช่นนั้นจะมีความผิดกบฏ
เขาไม่ไปหาองค์ชายรอง แล้วมาทำอะไรที่นี่
เมื่อคนถอยได้ใจ จะต้องกำเริบเสิบสาน
เจ้าไม่กล้าออกมาสักทีทำไม รู้สึกขายหน้าไม่กล้าพบเลย
เฉิงอ๋องระวังคำพูดด้วย ต่อให้องค์ชายรองจะถูกปลดแล้วข้าก็ยังเป็นพี่สะใภ้เจ้า เจ้าควรเคารพข้า
พี่สะใภ้รอง คู่ควรเหรอ เจ้าวางเพลิงช่วยอดีตรัชทายาทหนีไปควรเรียกว่านางฉินสตรีต้องโทษ
บอกว่าข้าวางเพลิง เช่นนั้นเฉิงอ๋องมีหลักฐานหรือไม่
คำพูดของข้าก็คือหลักฐาน ข้าถามเจ้า อดีตรัชทายาทหนีไปไหน
ข้าสะเทือนใจมากจึงจำอะไรไม่ได้
งั้นคงต้องให้พวกที่กองราชทัณฑ์ มาช่วยเจ้าคิดซะแล้วเอาละ มัดไว้
พะยะค่ะ
ยังจะสวมหมวกอีก
เจ้ามันไร้ยางอาย
เฉิงอ๋องคิดจะทำร้ายพระญาติกลางวันแสกๆเหรอ
เหยียนฉือ เจ้าจะทำอะไร
ข้าอยากฆ่าเจ้า
爱情。